สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่าน ผม Toy Kuwan นะครับพบกันวันนี้วันอังคารที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตอนนี้ก็เวลา สิบสองจุดสามเก้า น บ่ายสองโมงสามสิบเก้านาทีนะครับพี่น้อง มาดูหน้างานเกี่ยวกับความคืบหน้าเกี่ยวกับขุดสระ น้ำให้มันกว้างเท่ากับสนามฟุตบอล แล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงาม มาครับพี่น้องตามผมมาครับดูความคืบหน้านะครับพี่น้องดูนะครับ ไปไกลมากเลย คาดว่าสักสิบวัน ภารกิจ งานภาคสนามน่าจะเสร็จเพราะว่า พี่น้องเดี๋ยวผมถ่ายดูวิวไปเรื่อยๆนะสระน้ำนี่เขาดูดน้ำ เห็นบอกว่า หลายหลายพันลิตรละเกือบหมื่นลิตรเกือบหมื่นคิวอ่ะหมดเลย แห้งเลยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยตอนนี้แมคโครกำลังไล่ขุดดินอยู่พี่น้องดูนะครับอ่ามาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โห วันนี้จะรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับ งานขุดสระแล้วก็ที่พักคนงานห้องน้ำชายหญิงรวมทั้งงาน โครงหลังคาเหล็กก็ตกลงเรียบร้อยแล้ววันที่สามอีกสามวันเข้ามาทำงาน อ่าความคืบหน้าข่าวดีเกี่ยวกับการทำงานนะครับพี่น้องดูนะครับ อ่านี่นี่กี่นาทีแล้วอ่าบ่ายบ่ายโมงกว่าแล้วพี่น้องอ่า เดี๋ยวผมจะเดินไปฝั่งหนึ่งมาถ่ายพี่น้องดูต่อนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ พี่น้องผมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับให้พี่น้องเห็นนะครับ ฝั่งนี้ <laughs> พี่น้องดู โอ้โหดูวิว ดูครับพี่น้องดูครับนี่ พี่น้องถามว่าทำไมอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เสร็จแล้วจะถ่ายพี่น้องเห็นนะครับดู อ่า สระน้ำเราจะมีชานพัก อยู่สามเมตรนะครับเห็นไหมครับเขากำลังขุดชานพักขึ้นมาก็จะเป็นขอบ น้ำเราจะปล่อยเข้ากับเสมอชานพักเพื่อเราจะได้ปลูกผักตรงชานพักนะครับพี่น้องดูนะครับนี่เรียกว่าชานพักนะครับเขากำลังตกแต่งทางอยู่พี่น้องดูขอบสระเห็นไหมครับ ดูส่วนที่เป็นของรั้วนะครับพี่น้องดูนะครับโอ้โหพี่น้องดู นี่ ส่วนที่เสร็จแล้วอันนี้ถือว่า ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะประมาณนี้พี่น้องดูนะครับ เราไม่สามารถถมเต็มรั้วได้เพราะว่ากลัวรั้วล้มนะฮะ เห็นไหมครับดูพี่น้องเห็นไหมครับอ่า พี่น้องดูโอ้โห วันนี้ Toy Kuwan ก็ขออนุญาต ถ่ายสองคลิปให้พี่น้องได้เห็นสองคลิปหรือคลิปเดียวพอวะเดี๋ยว อ่ะ ถ่ายให้พี่น้องเห็นถึง ความคืบหน้าเกี่ยวกับ ภารกิจทำสุสานให้ลูกหลานบางโคทุกท่านได้ทราบเพราะว่าที่ผมพูดบ่อยมากเลยว่าที่แห่งนี้เป็น ล้วนแล้วแต่เป็นเงินที่พี่น้องบริจาคมาเพราะฉะนั้น ความคืบหน้าทุก ทุกเวลาผมจะรายงานตลอดพี่น้อง อ่ายังไงก็ช่วยกันแนะนำได้นะครับ พี่น้องดูนะครับ นี่ดูสระกว้างไหมโอ้โห ใหญ่โตมโหฬารอลังการ พูดง่ายๆว่าสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม ทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะใช้สรรพกำลังที่มีอยู่ ทำให้สมชื่อกับ สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยนะครับแค่ชื่อนี้ก็ หรูหราอลังการเหลือเกินเพราะฉะนั้นถึงเวลาทำต้องทำให้มันเต็มที่พี่น้องดูสระนะครับ สระน้ำนี่ หลังจากเราขุดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะ เติมน้ำใส่ให้เต็มโอ้โหพี่น้องเอ้ย <laughs> ซึ่งเราต้องเจาะบาดาลอีกนะครับโอ้ ครับถึงเวลาเจาะบาดาลก็จะออกสื่อเรื่อยๆวันนี้ก็เลยขออนุญาตรายงานพี่น้องถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับการขุดสระ และก็ การขุดสระน้ำแล้วเอาดินไปถมรอบๆแล้วก็ รายงานเรื่องโครงหลังคาตกลงว่าวันวันเราให้ มีผู้รับเหมามารับเหมาเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็กำลังทำที่พักคนงานด้วย ก็ยังไงพี่น้องแนะนำได้นะครับ รายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย ต่อย <laughs> กูวันนะครับคุยด้วยดูด้วย Toy Kuwan นายกสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม ผู้รายงานสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ